พารวยค่ะปู่ <laughs> มื้อนี้เช้ามานี่รีบเลยค่ะปู่ <laughs> รอว่า เอ๊ะ ปู่สิฉันเรียบร้อยแล้วบ่เนาะ ก็ว่าเดี๋ยวโทรหาก่อนค่ะ
951 เด้อ
เดี๋ยวเด้อค่ะปู่ 951 บ่ค่ะ
เออ เอาไปเว้าเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวปู่ไปสอบ ปู่เขาสอบอยู่
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ปู่ว่าอันนั้น
951
951 เนาะค่ะ
ไปยามใดก็ไปเว้าเอา คันสิลงคลิปไปเว้าเอาก็ได้
อ๋อค่ะ อัดแล้วเด้อค่ะปู่ ลูกอัดแล้ว
เด้
จ้ะ เอาแป๊บนึงก็ได้เนาะค่ะปู่เนาะ เอา 951 อีหยังอีกค่ะปู่บัดนี้
มีส่ำนั้นแล้ว
ตัวเดียวบ่ค่ะ
แม่น ตัวเดียวนั่นล่ะ
อ๋อ คือสิน้อยแท้เนาะบัดนี้
<laughs> น้อยตัวมันสิถืก
โอ้ น้อยตัวสิถืกติค่ะปู่ ปู่อันบ่ฝันเพิ่มบ่ค่ะ หรือจั่งใด เอา ขอจัก 2 นาที
มีส่ำนั้น
มีเท่านั้น คันตัดก็สิเป็นอันไหนเนี่ยค่ะปู่
51
ตัดก็สิหา 51 จ้ะ ตัดก็ 51 ค่ะ
เออ 51 91
51
95 59 นะ แค่นั้นนะ
91 แล้วก็ 95 เนาะค่ะปู่
แม่น
95 หรือ 59 กลับเอาก็ได้ค่ะ
อันนั้น 51 ก็กลับแล้วล่ะ
51 เป็น 15 เนาะค่ะ กลับให้เพิ่นโลดค่ะ 15
เออ กลับให้เพิ่นโลด
19 อันนั้นก็ 59 ค่ะ บาดนี้อัน 9 กับ 6 ก็อย่าลืมเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ 9 กับ 6 ก็อย่าลืมนะ
มันเจอมาแล้วเด้บางหันแหม เนาะ
เห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเจอมาแล้วเด้
แม่นอยู่ค่ะ เจอมาอยู่บางหัน มันนี่ก็อีหยังก็ 56 ค่ะ เลขคือสิงามแท้เนาะบัดนี้เนาะ ปู่ อันนั้น ย่าพรเพิ่นบ่มาบอกอีหยังอีกแน่บ่ค่ะ
บ่ บ่
บ่บอกติค่ะ
บ่ เพิ่น
เพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าจะต่องวดแล้วเด้
อ๋อ ที่ว่า 543 ก็ยังเอาคือเก่าแม่นบ่ค่ะปู่
เออ เอาคือเก่า เอาคือเก่าตัวนั้น
อย่าถิ่มเด้อติ เนี่ย
เออ อย่าถิ่ม
543 กับ 55
มัน อันหนึ่งออกบน อันหนึ่งออกล่างก็มีเด้
โอ้ แม่นอยู่ค่ะปู่ เดี๋ยวเด้อ ปู่ งวดนี้บ่มีศูนย์บ่ค่ะ
งวดนี้
จ้า
คันมีศูนย์ คันมีศูนย์บ่
จ้า
คันมีศูนย์ก็ 05 กับ 06 เท่านั้นแหล้ว คันมีศูนย์ คันศูนย์ติดอะ
05 กับ 06 เนาะค่ะ คันมีศูนย์
ศูนย์ จ้ะ เออ มีศูนย์ คันศูนย์ติดว่า
เอา 05 ใส่เพิ่นนำเนาะค่ะ ปู่เนาะ
เออ 05 กับ 06 ก็ใส่เพิ่น
05 ค่ะ กับ 06 สองตัว
กันเลขมีสองมีศูนย์อะไรนั่นเป็นกันนะ มีสองนั้น
เพราะว่าก็ จักปู่ฝันว่าจั่งใดแหน่เพิ่งมื้อนี้ปู่ก็สิไปสอบเนาะค่ะ ตอนเช้าก็
สอบนักสอบเนี่ยกันไง
จ้ะก็เลยมา เช้าของวันมื้อเลขออกนี่ล่ะเอามันแข็งๆโลดมื้อเดียวเนาะค่ะปู่เนาะ
นี่ละเหมือนเอาแกนๆนะคือชุดก้อนละแกนๆนี่ละ
จ้ะ เพราะว่า ปู่อั่นฝันว่าจั่งใดเนาะ951ค่ะปู่จัก2นาทีเด้อค่ะ
โอ้นั่น ฝันว่าไป นั่ง ไป นั่น รถนั่นไงรถมันเลยขวมลงน้ำซะนี่
โอ้ไปแล้วรถคว่ำลงน้ำ
รถมันขวมลงน้ำแม้มันจะอยู่ล่างกับว่าจักยังกับบ่รู้
อันคว่ำลงน้ำทะเบียนรถบ่ค่ะ951หรือจั่งใดค่ะ
เนี่ยแม่น
อ๋อ ทะเบียนรถ951รถคว่ำลงน้ำน้ำก็มีหนึ่งอยู่แล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
บัดนี้เพราะว่า คนกันหลายๆซะแล้วก็ กูก็เลยไปงมหาคนมันผัดบ่เห็นคนจักคน
อืมค่ะ
เห็นแต่โซ่เฟอร์ซะนี่
เห็นแต่โซเฟอร์
ก็เลยว่าเอ้าเด็กน้อยหลายๆไปจั่งใดเบิดเลยคือจังรถตู้นี่ล่ะ
ค่ะ
รถตู้ก็ต้องรถตู้ส่งนักเรียนถูกไหม
ค่ะ
วันนั้นก็ ปีนลงน้ำเนาะกูก็ไปน้ำคือกัน
อันนี้ อันปู่ก็ไปนำคือกันคือว่านั่งรถคันนี้บ่ค่ะปู่
แม่นแล้วรถคันนี้ล่ะ
โอ้ค่ะ
มันเลย ปีนลงกันน้ำปีนลงจากคลองแล้วมันลงน้ำเลยนะ
ค่ะ
วันนี้ปู่เลยว่าโอ้ยงมหาเด็กน้อยหาเด็กน้อยเด็กน้อยผมบ่เห็นเด็กน้อยสักคนบัด
แต่ว่าก็บ่เห็นคนตาย
บ่เห็นแต่ว่างมหาคนบ่เห็นล่ะ เห็นแต่ปู่กับโซ่เพิ่นน่ะจ้ะดิ
ตกลงเราเอายังไงดี
อ๋อ อืมๆเห็นแต่ปู่กับโซเฟอร์ค่ะ
อ่า
ก็ปู่ก็เลยตีว่า
เอาไม่ไปรถไฟ
เอาทะเบียนรถบ่ค่ะ
ก็เอาทะเบียนรถ
เหรอ เอองั้นก็ออกเช้าหน่อยลูกมานอนคอนโดไหมล่ะ
อืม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 
กันนะ
อืม
โอเค แล้วมารับ
51ปู่ชอบตัวใดค่ะ
ตื่น
ชอบหาหนึ่งนี่เนาะ
หน่อย
อ๋อมงไปที่51เนาะค่ะ
เช้าหน่อยก็ดีเนาะจะได้
เออเน้นไปที่หาหนึ่งนี่แหละ
เดี๋ยวได้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เน้น51ค่ะ เพราะว่า เพิ่นก็สิได้อันนั่น แต่ว่าออกสัญจรเนาะค่ะปู่งวดนี้เนาะ
เออมันออกสัญจรนะ
แต่ว่าก็
เลขศูนย์เลขศูนย์บ่ค่อยปานใดดอกมันเป็นเลขสัญจรนะ
ค่ะ เกี่ยวกับสัญจร แต่ว่าอันนี้ฝันเมื่อคืนนี่บ่ค่ะปู่951หรือจั่งใดค่ะ
มันเป็นสัญจร แม่น เออเมื่อคืนนี่แหละ
โอ้สดๆตัวนี้แหม
เออฮะเมื่อคืนนี่
บ่ทันได้มีไผได้ตินี่ซั่นหรือมีคนโทร
มีแต่ซุ่มแม่ออกอยู่มีแต่ซุ่มแม่ออกอยู่บ้านนี่แหละเขาเจ้ามาตามมาส่ง
โอ้เพราะว่าเพิ่งฝันมื้อเช้ามื้อคืนนี้ค่ะ
อืม
อันนี้มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่1ค่ะ
แม่น
เป็นจั่งโชคดีอยู่ดอกเนาะค่ะปู่เนาะมาเอาตอนเช้านะ
เออ
ค่ะ แต่ว่า05ก็มีอยู่ที่ว่าได้เหรียญ5 2เหรียญแหม ที่แรก
เออนี่ก็ที่อยู่ด้วยกัน
ตั้งแต่ต้นงวดเนาะค่ะปู่เนาะ
เออเวลากัน ซุ่มแม่ออกอยู่นี่เขาเจ้าสิถ้าฟังปู่กับต้นงวดครับ นี่ล่ะ
กับมื้ออันเลขออกเนาะค่ะเนาะเว้าตรงๆ
สุดท้ายจังซี่ล่ะ มื้อเออมื้อเลขออกนี่ครับซุ่มแม่ออกก็จะออกจอบอยู่ทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะจอบสุดนอกใช้สองมือแค่นั้นล่ะ
ค่ะ ก็แต่ต้นงวดงวดว่างหั้นเข้าแต่ต้นงวดเดะค่ะปู่เนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
แม่นเมื่อกี้นี่เขาต้นงวดเออ
ค่ะ
ที่นี้เขาต้นงวด
แต่ว่าตั้งแต่ต้นงวดก็บ่ลืมบ่ได้คือกันเดะอั่นย่าพรเอาสร้อยมาให้3 เส้น
น้อยลืมบ่ได้ดิ เออ
สร้อยมาให้ 3เส้นสิบ่เป็น30บ่ค่ะปู่
ลืมบ่ได้ดิใส่
<laughs>
แต่แล้วก็ แล้วแต่พิจารณาเบิ่งเอาให้ FC เพิ่นคิดเบิ่งเอา
ตีเอาเนาะค่ะปู่เนาะ
เออที่เอา
สร้อย3เส้นแต่ว่าปู่เพิ่นตีให้543ตั้งแต่แรกค่ะ
เออ
แล้วก็เอาเหรียญ5มาให้2เหรียญ เหรียญ5 2เหรียญนี่เป็นเหลี่ยมอยู่2เหลี่ยม
เออมันเป็นเหลี่ยมอยู่สองเหลี่ยม
นี่แหละ
มันสิบ่ม่นกันนะ
มันบ่มนบ่กลม
อ่า
ก็ปริศนาอยู่เนาะค่ะปู่คือจั่งว่างหั้นก็ปริศนาคือกันเดะ
เนี่ยมันเป็นเออมันก็เป็นปริศนาคือกัน คืองวดก่อนเห็นบ่เพิ่นเอาลูกแก้วมาให้ลูกหนึงมันก็เป็นปริศนาคือกัน
ลูกแก้วมาให้ลูกหนึ่งมีเลข4
แม่น
2ตัวอยู่ในลูกแก้ว
เออมีเออมีเลขสี่สองตัวนั่นล่ะมันเลยเป็น
ออก14
ปริศนาเออนั่นล่ะมันเลยเป็นปริศนา
บัดนี้อัน5นี่เหลี่ยมมี2เหลี่ยมก็สิบ่25ซะบ่ปู่
ถ้าเดี๋ยวก็พิจารณาเบิ่ง25ก็บ่แน่ล่ะ
เนาะค่ะ
อ่า
เพราะว่าว่างหั้นก็บ่แม่นว่าอันนั้นเดะ
25
ว่างหั้นก็ คนตีถูกเดะจั่งสิได้44นั่น14น่ะ
เออ คันเราคนตีถือ เพราะอยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะตีถือบ้านเนี่ยเขาจะถือหลาย
บัดนี้อันเหรียญ5 2เหรียญนี่ ไทบ้านเพิ่นตีเลขใดค่ะปู่
เพิ่นก็ตีจะ50นั่นละ
ตี50บ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ แต่ว่า50ก็มีมาแล้วเนาะค่ะนี่50ปู่กับ05 50ก็กลับเอาเนาะค่ะ ปู่ให้เพิ่มมาแล้วค่ะ ตั้งแต่เช้ามื้อนี้ค่ะปู่ก็ซั่นก็สิบ่รบกวนเวลาปู่แล้วเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะอวยพร FC เนี่ยค่ะ ปู่เช้านี้
ให้ FC โชคหมานเด้อมันปังๆทั้งบนทั้งล่างเด้อวันนี้
ค่ะเฮงๆกราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะ ปู่ลึกลับค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะสวัสดีค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ ค่ะเช้าของมื้อเลขออกแล้วค่ะ เช้าวันที่1 ธันวาคม 2566 ค่ะ ปู่ลึกลับตามโค้งสุดท้ายเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นงวดกับรอบเดียวเนาะค่ะ ตั้งแต่ต้นงวด ปู่ให้543ก็คือว่าคุณยาพรอันนั้นยาพรนี่เอาสร้อยมาให้ปู่สร้อยทอง3เส้น ปู่เลยตีเป็น543ค่ะ แต่ต้นงวดบัดนี้เอาเหรียญ5มาให้อีก2เหรียญเนาะค่ะ เหรียญ5นี่เป็นคล้ายๆเหรียญครุฑสมัยก่อน แต่ว่ามีเหลี่ยมอยู่แค่2เหลี่ยมเนาะค่ะกะสองตัวกะ54 43 53 25เนาะค่ะ แล้วก็54 45อย่าลืมกลับเด้อค่ะ43 34 53 35เนาะค่ะ25 52เนาะอันนี้ ล่าสุดเมื่อเช้านี้ปู่ฝันใหม่ค่ะ ฝันว่านั่งรถทะเบียน 951 ไปแล้วรถไปตกน้ำตกน้ำรถคว่ำตกน้ำเนาะค่ะสองตัว51 91 95 15 19 59เนาะค่ะ คือว่าตัดออกมาจาก951นี่ แล้วก็19 9ระวังกลับหัวเป็น6กับ1656เนาะค่ะสำหรับเลข2ตัวให้05ถ้าเป็น0กับ0550ค่ะ0660เนาะค่ะอย่าลืมกลับเด้อเนี่ยก็ขอให้ FC ช่องโจพารวยมีโชคมีลาภมีหมานสุขสุขคนค่ะมื้อนี้ปังๆเด้อเอาซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ